ขอเสียงแฟนคลับอโมริมหน่อย ผมเลยอยากจะรู้จริงๆว่าทำไมพวกคุณถึงชอบอโมริมกันขนาดนั้น หรือเพราะพวกคุณชอบฟังเพลงไม่เดียงสาเหรอเลยชอบอโมริมเพราะหน้าตาเหมือนพี่เจ๋งบิ๊กแอดอย่างล่าสุดนี้แฟนคลับอโมริมว่าผมน่าดู บอลชนะชมนักเตะ บอลแพ้โทษโค้ชตลกดีว่ะ <laughs> แล้วมีการแปะสถิติด้วยนะ ว่าแมนยูเป็นทีมที่สร้างโอกาสมากที่สุดในลีกอันดับหนึ่งแถมยังโดนคู่แข่งส่องน้อยที่สุดอันดับสามอีก คุณเอาสถิติพวกนี้มา คุณรู้สถิติอื่นๆมั้งปะคุณรู้ไหมว่าโค้ชเราคุมทีมในลีกไป สามสิบสี่ นัดอะชนะแค่ สิบ เสมอ เจ็ด แพ้ สิบเจ็ด อันนี้ยังช้ำไม่พอใช่ปะคุณรู้ว่าใน สิบ นัดที่เราชนะ แม่งชนะทีมที่เลื่อนชั้นมาใหม่ กับทีมที่เหลือแค่ สิบ คนไป เจ็ด นัดแล้วอะคือถ้าไม่ใช่น้องใหม่หรือเขาเหลือแค่ สิบ คนเราไม่แทบไม่มีโอกาสชนะเลยเหรออ่ะเดี๋ยวผมไล่ให้นะ ชนะเซาท์แฮมป์ตันน้องใหม่ปีที่แล้ว สามหนึ่ง อิปสวิชน้องใหม่บวกตกชั้น สามสอง เลสเตอร์น้องใหม่บวกตกชั้น สามศูนย์ วิลล่าใบแดงเอมมี่ สองศูนย์ เบอร์ลี่น้องใหม่ สามสอง เชลซี สองหนึ่ง พอเขาโดนใบแดงต้นเกมซันเดอร์แลนด์ล่าสุด สองศูนย์ เขาเพิ่งขึ้นชั้นมา เออ ดูมีอนาคตไกลดีว่ะ